เพิ่นเว้าบ่ได้ฮอดคลิป
ป้านั่นจะว่าบ่ได้คลิปน้ำเขามานั่งเฝ้าคลิปอยู่
แล้วบัดทีนี้เขาว่า ดูสิคะ
ไปเลยเลย
บ้านมันก็ FC
จังว่าแอดมินซ่องใด
ทำให้
โพดพ่อ
เนาะโอ้
บ้านมันก็ FC เฮ็ด
พี่น้องโพดพ่
บ่ทำงานเลย
ให้เด้อ
เสียงป้าแหบแล้วแข่ง
มันบ่มีปัญญาเฮ็ดเฮือนดอกคำ FC บ่เฮ็ดให้ว่าซะ
ปิดปิดไว้ก่อนเบา สุบสิบก่อนเสียงยายลอกเอาเต็มที่เลยว่าท่าน
โอ้เป็นการ
คุณแปรบุญทันรู้สึกตัวค่ะท่าน
ลากยาวเลยเนาะแม่
เออ
add มาเลยค่ะ
เออ
add ไลน์ป้าแตนแปดเก้านะคะ
ว่าพอปานคอยนี่บ่มีสมองมีแต่มันบอก
อยากได้สีส้มเหมือนน้าต่าย
แล้วที่เขาทำทึดๆนั้นบ่แม่น
สีส้ม
FC ทำให้เขาบ่
สีส้มเราน้าต่ายใส่สีส้มอะไรอ่ะ
ฮะ ค่อยขอถามแน่
ป้าแตนจะหมดแล้วสีส้ม
เออ มันก็ FC ทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่า FC ของยายจำลองนี่นะช่วยซื้อซามาดีฟีดช่วยรูทินเซต
เดี๋ยวป้าจะไปดูมาใหม่นะคะ
แมน
เออบ่ได้ไปขอ
จะติดข้าวน่าจะหมดนะคะ
เฮีย
จับมือจับมือ
มีสองใบนะกระติบข้าว
จับมือแล้วก็ เอ่อสี่ข้าง
เธอยังไม่ add ไลน์ใช่ไหม
ผู้ซื้อก็สิทธิ์
บ่บ่ได้เมาอีหยังละเด้อเมายาชีดอันนี้นะยาล้างมือนี่ประจะค่ะ
โอเคโอเค
เออ
เป็นสองใบเนาะ
แล้วคอยก็เลยเรือมกเรือใจสันตัวสิเฮ็ดจังไดกับมันได้สิไป ไปด่ากระด่าบ่ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ให้สิดีกว่าพี่น้องอืม
ป้าสู้ยายลองได้ไหมว่าสั่นป้าก็เริ่ม
อย่าไปโกรธเขา
เสียงด้านแล้วพี่น้องเอ้ย
เสียใจ เรื่องของเร
นะคะ
อืมก็เสียใจอยู่คุณลุง
า อืม
คอปกสามตัวไซส์ L ครับ
คือว่าอยู่ซื่อๆเฮ็ดหยังคือมาเว้าใส่คอย
เอาคว้าสีไหมคะ
ช่องเขาคอยก็บ่ได้เข้าไปซูมเบิง
คว้าสีไหมเพราะว่ามันมี
เออ
สีขาว
แต่ว่าเพิ่นนี่อาจสิช่องเบิงช่องช่องคอยอยู่แล้วล่ะคันซั่นนะบ่เห็นคอยดอก
สีขาวนะคะมีสีขาวแล้วก็
ธรรมดาเราคนดัง
อืม
สี
เออ แล้ววันนี้นะทำอีหยังก็แต่งตัวก็เว่าแต่คอยทาลิปสติกสีแดงแต่ง
นี้นะคะ แล้วก็จะมีสี
อ่าค่อยบ่ขึ้นไปได้คลิปเจ้าวันนี้
เสื้อผ้าก็แต่ง แต่งตัวเหมือนอีเพิงเพิ่นว่า
แต่
อีเพิง
ตะกี้เพิ่นบ่ ตะกี้เราบ่แม่นกาคาบพริกบ่แต่เก่าอื่นกาคาบพริกอยู่
ตะกี้นะคนที่ตามเพิ่นก็สองสามหมื่นสำหรับยายจำลองก็เจ็ดพัน
คอปกสามตัวเมื่อกี้ตรงไหนเนาะเมื่อกี้นะ
เพราะว่า FC บ่ได้มักย่ายย่ายเว้าตรงอืม FC นะมักแต่เพิ่นว่าอ่อนว่าหวาน ผลสุดท้ายแล้ว
จ้า
เมื่อกี้เนาะ
เป็นอีหยังกันก็บ่ฮู้
เราไม่ขึ้นเราจะไปดู
จ้า
คอยก็เลยบอกว่ากระช่างทอ FC ส่งมาให้เพิ่นกับของเพิ่น
จ้องเขาก่อนจ้องเขาก่อน
จะมีเครื่องบินหรือรถเก๋งรถไถรถถังก็เรื่องของเขาคอยบ่ได้สะออนคอยสะออนน้ำพักน้ำแรงคอยพี่
มีสีขาวสีครามเป็น ผ้าสีสามตัวเหลือง
เออ ต่อไปนี้ค่อยก็วิงวอน FC ค่อยให้ซื้อชามาได้พิษเยอะๆค่อยจะ
อ๋อ K R U P
ค่อยจะ ทำบ้านให้มันสวยอลังการงานสร้างยูทูบเบอร์ไปไล่เลยที่บ้านค่อยค่อยบอกคิดอี
W E นะคะ สามตัว เหลืองน้ำเงินขาว โอเคค่ะคุณ
แต่ว่าให้ไปจ่ายค่าไฟก็พอจบ
เอ่อต้องอ่านว่ายังไงอ่ะมีมีไลน์ add ป้าแตนไหมคะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
ขอบคุณคร
มีไลน์ add ป้าแตนไหม
ับ
ป้าจำลองระบายอยู่เมื่อวานกลางวัน
คุณ คุณพีเนี่ย
โอ๊ยประจำโลกโอ๊ย
ป้าก็อ่าน
อยู่บ่อยู่ก็อยู่ไผอยู่มัน
เพื่อจะดึงกระเป๋าใหม่ก็ไม่ได้
ยากพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นหยังเล่าบ่มักคอยคอยก็บ่บ่
ก็มาไม่ทัน
ป้าต้องใช้ไม้นะคะ
มักเล่าก็บ่ต้องมาชูนคิงกัน
แอนมีเน็ตบ่
ต่างคนต่างไปโลก
สีขาว
แม่นบอก
สีเหลืองสีน้ำเงินใช่ไหม
แมน บัดนี้สรุปแล้วบอกคะสร้างเจ้า
เดี๋ยวป้าจะแบ่งไว้ให้ไซส์ L นะคะ
เจ้าสร้างเอง
ก็สร้างเองไงไม่ได้เอาเงินใคร
นั่นยายจำลองสร้างเอง
ขาว
ค่อยไม่ได้เคยเอาบัญชีให้ FC คนไหนถามเป้
อื
เหลือง
ม
ถามเป้ไปได้
จริงไหมพี่เป้จริงไหม
จริงจริง
อ่า
เพราะว่าถ้าเอาบัญชีก็คือเป้รับผิดชอบ
พูดอะ
อืม
อยู่น้ำเป้บ่
พี่เป้พี่เป้ต้องรับผิดชอบ
หัวเราเลย บ้านเข้เลย
แม่นหยัง แม่นหยังกันย้อนให้พี่เป้แล้วแบบแม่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 แล้วเฮาก็อันสิไปอันน่ะเบิกเงิน
เอากระย้อนอีหลีตัว
YouTube เฮาเนาะก้อนแรกเลย
อ่าเงิน YouTube นะยังไม่ได้เบิกอันนี้
ตั้งแต่ทำมาเรายังไม่เคยใช้เลย
อันนี้ขายชามาดิพิษที่จ่ายสามหมื่นห้าวันนี้เนาะเนาะเลย
อืม
อืม เต็มเต็มๆเลยป่ะแม่
สดสด
อิหยังกัน
เอ้าอีก
ว้าวอีกแล้วกูว้าวอีกแล้ว
เอา เออ
ลุงนี่ก็ตลกว่ะ
แน่นอน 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 แน่นอน
ที่จ่ายให้อันช่างเมื่อวานนี้น่ะสามหมื่นห้า
บ่นึกว่าได้รับทราบมาดิพี่ซ้ำ
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
น้ำพัก น้ำพักน้ำแรงใช่ไหมยาย
จ่ายค่าสั่งบ่ได้ดิโอ้ยข่อยดิข่อยนึกว่าจะ
ลุง ถ้าแม่นคอยได้สามหมื่นห้าเจ้าก็ได้อันค่าคอมเยอะกว่าคอยตัวเนาะ
บ่ได้เดี๋ยวนี้กระจายกระจาย
ฮะ ฮะ
ค่อยค่อยได้
น้ำพักน้ำแรง
ค่อยได้เป็นเงินก้อนนี่ว่าได้หนึ่งแสนนะแค่สามครั้งเองอืม
อืม
ไปสร้างเถอะลุงเฮาก็ค่อยเฮ็ด
ที่ที่เหลือก็กระจายกระจายเพราะว่า เพราะว่ารายได้มันกระจายด้วยเพราะว่าค่อยไม่ได้ผูกมัดเลย
ก็ไปเบิ่งดูเฮือนคอยต่อเรียบร้อยแล้วมุงเรียบร้อยแล้วต่อไปนี่ก็คอยก็สิสาบแล้วก็เฮ็ดคือของเจ้านี่ล่ะอันนี้สักเม็ดจากนี้ออกมานี่
หกครับ
อันนี้หกเม็ดบ่คอยได้สี่เม็ดห้าสิบ
อืม
ข้างหน้าบ่บาท
อืมพอแล้วมุงเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
แล้วเหรอแต่เรือแต่ก็อิดขึ้น
แล้ว ไหวแต่เนาะ
ไว้สองมือหนึ่งนี่
ขั้วขั้วทางหลังทางหลังแล้วต่ออีกอยู่บ่ยาย
ต่อสิคะเดี๋ยวให้เขาซื้อซามาดิพิษเยอะๆซะก่อน
อ๋อ
อืม แล้วเขาก็เก็บเงินก้อนนั้นมาต่อเอง
สีเหลืองไม่ได้ของอะไร
เขาบอกเลยบัญชีค่อยไม่ได้เอาให้ FC คนไหนนะเขาบอกอย่าเอาไปกินมาม่านะ
รู้นั่นมาไม่ต้องเขียน
มาไม่ทัน
ค่อยกับบ่ทัน
อย่าเลย อย่าอย่าไป
ค่อยล้างถ้วย
อย่าไปหวังเลย ไป
เอาซะ
ไปให้บัญชีหรืออะไรนะอย่าไปหวัง
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อยครับอืม
ไม่มีหวังแต่อย่าหวังทั้งทั้งที่รู้ว่าผิดหวัง
เพราะว่า
แสดงว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม
มันจะเธอนั่นแหละ
มันคาอุกอ่างในใจ จึงร้องไห้
มันอุกอังในใจจะประดาก็ด่าบ่ได้ FC บอกว่าไม่ต้องด่าเด้อ
อันนี้ FC เพิ่นสั่งเสื้อไว้
เจ้าชีเฮ็ดอีหยังก็ได้
อืม
สามตัว
แล้วแต่เจ้าเด้อโอเคจบ
แล้วเดี๋ยว
บัดนี้มันผิดสูตรยายร่อง เหลือใจไห้เท่านั้นตัวเนาะ
จะทักอะไรมาหรือเปล่านะ เพราะว่า
ยายเลยร้องไห้เลยเมื่อวานเนี้ย
ผิดสูตรยาย
จองในไลฟ์สดค่ะ
ยายบ่ได้เว้า
ก็ดีแล้วล่ะ อืม ดีแล้วละมันผ่านพ้นจุดนั้นไปแล้ว
อ่าจะให้ไซส์ L จะไปเอามือเลย
ไม่มีปัญหาอะไรค่อยก็
น้ำ
แต่ว่าจองไว้ให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
เป็นน้ำตาจระเข้หรือเปล่า
น้ำตาจระเข้มันก็จะได้ออกบ่อเงินบ่อทองได้ต่อไปอีก
ไม่
คือน้ำพักน้ำแดงเราจะลอง
ค่อย ค่อยก็ไม่รู้ว่าน้ำตาจระเข้มันหมายถึงอะไร
น้ำตาจระเข้
อ๋อน้ำตาจระเข้ก็
กินเหยื่อไปร้องไห้ไปมันอึดอั้นตันใจคุณลุง
เอ้าจระเข้มันกินเหยื่อร้องไห้ไปด้วยบ่
ใช่มันแค้นไง มันแค้นมันจุกคอมันก็เลยออกไปออกมาไม่ได้
มันมีไหมน้ำตาจระเข้ไม่มีนะ มันอยู่ในน้ำ
ไม่
เอาก็คำพังเพ
ผมผมก็สงสัยว่า
ย
สงสัยว่าคนที่เอาคำว่าน้ำ น้ำตาจระเข้มาเปรียบเทียบเปรียบเปยเนี่ย มุดน้ำไปดูน้ำตาจระเข้ได้เหรอ
มันก็สิประมาณว่าอันนั้น
มัน ประมาณว่ามัน
รีดเลือดกับปูอะไรประมาณนั่นแหละ
ขายดีป้าประสันจ้า กำลังจัดของให้เพิ่นจอไปสามตัวมาลินี่นี่นะ
ขูดเลือดกับปูมันก็อย่างเนี้ยขูดเลือดกับปูแล้วขูดจับปูมาแล้วขูดไม่มีเลือด
ไม่จดเป็นอยู่บ่
เออ มันก็สิ
แต่น้ำตาน้ำ
ก็มันไม่มี
ทำ
น้ำตาจระเข้เนี่ยเอามาเป็น
เลือดไงเขาถึง ไม่ขูด
มาลินี่นี่เนาะ
เปรียบเทียบเปรียบเปยเนี่ย ผมถามหน่อยถ้าไม่ใช่ชาละวันจะมีใครใกล้ไหม
ไม่มีใช่ไหม
จระเข้น่ะ
มีอยู่ตรงนี้น่ะ
จระเข้จระเข้อันแบบว่า
มาลินี่ มันยังอยู่ว่าน่ะตอบ
รู้จักเด้จระเข้บ่
ตอหนึ่ง
เคย
ดุร้ายลุง
ห้ากับตอหนึ่งสอง
เคยเห็นไหมที่ว่าเป็นอ่า
สามสอง
เขาเรียกอะไร
แล้วแต่ราคาสองร้อยห้าสิบ
พวกอะไรนะฝรั่งอ่ะ ที่เขาไปเล่นกับจระเข้น่ะ ที่มันงับแขนงับกันนั่นน่ะ ถ้าเอาไม่ทันนี่ขาดนะแขนน่ะ แรงงับมันไม่ใช่เบาๆนั่นน่ะจระเข้น่ะ
จระเข้ที่เราเว้านี่ว่าน้ำตาจระเข้นี่เป็นน้ำตา
จองไว้
เป็นจระเข้ฤาษีคุณลุง
นี่เสื้อถ้าหากว่านั้นก็
อ๋อ
ก็เลยไม่มีพิษไม่มีภัย
นี่นะพาไปนี่
แสแสดงว่าคน
ไปไม่กัดคน
แสดงว่าคนที่เว่าไส้ข่อยเนี่ยแสดงว่าเขามาจากวรรณคดีเนาะ
อือ
เพราะว่าเป็นน้ำตา
เขาเขามโนเอา
น้ำตาจระเข้มา
ค่าจักบาทค่าป้าว่าท่าน
น้ำตาที่ฤาษี
เออ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้ตาย
แต่ว่าจิตใจเขามันบ่แม่นจิตใจฤาษีไง
นะคะ แต่ว่า
มันมีคน
อยู่กระติบเดียวตอนนี้ถ้าใครทันก็ทันนะคะแต่เป็นกระติบใหญ่
มันมีคนเปรียบเทียบเปรียบเปรยค่อยไงว่า ค่อยน้ำตาจระเข้
ใบละสามร้อยห้าสิบ
อะไรน้ำตาจระเข้
น้ำตา น้ำตา เจ้าเป็นน้ำตาจระเข้ใช่ไหมสุดยอดแล้ว
คุณสมัญญาบ้านป้าแตนที่หนึ่งเก้าค่ะ
จักแบบใดจักแบบบ่เข้าใจครับผมบ่เข้าใจว่า ความหมายมันคืออะไร
ป้าไล่ลุงไปเลยว่าสัน
ความหมายบอก เอาเอาให้ให้หลวงพ่อมาพูดให้ฟังนะ
ว่าจัง
พี่
FC คอม
สัน
พี่กัปตันรู้ไหม
เมนต์มาหน่อยเด้อ
สีส้ม
เดี๋ยว
พี่กัปตันรู้เปล่า
คอกลมมีไหมคะ
เดี๋ยว FC คอมเมนต์มา
น้ำตาจระเข้หมายถึงอะไร
รู้เหมือนกัน
คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ FC เด้อน้ำตาจระเข้
นี่ถามถามนี่ถามอาจารย์จิมมี่นี่
แล้ว
ผมคิดว่าน้ำตาจระเข้มันน่าจะ หมายความว่าจระเข้มันไม่มีน้ำตาแล้วบอกว่า
หมดแล้วค่ะสีส้มมีเป็นเอ่อ
เพราะมันอยู่ในน้ำเหรอ
น้ำตาปลอม
นะ
น้ำตาปลอมหรือเปล่า
สีส้มหมดแล้วนะคะเหลือแต่ว่าเป็นสีโอรส
เออมันไม่มีนะมันอยู่ในน้ำเหรอ
เพราะว่าจระเข้ไม่มีน้ำตาเนาะ
นะ สีส้มหมดแล้วเหลือเป็นสีโอรสนะคะเสื้อคอกลมยังมีค่ะ
อย่าอย่าบอกนะว่าน้ำตาจระเข้มีน้ำตาน่ะ มันมีแต่ว่าเราไม่เคยเห็น มันโอกาสที่จะเห็นน่ะมันน้อย
อ๋อน้ำตาจระเข้หมายถึงไม่จริงใจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เอ็งบอกซอย
เอาบอกเหรอ
้ย
จุมันน่ะซอยจุไม่ซอยจุ
คือไม่จริงใจทำไมจระเข้มีจริงใจตรงไหน
ซอยซูยังอยู่นอกมาสั่นเอาสุข่อยไปสายเพื่อนข่อยมันมีสองหลังนี่เขาบอกอย่าอย่า
อ้าวนั่นน่ะให้อาจารย์ถามดิ
อ๋อคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยเปรียบใส่อย่างอื่นก็ได้
มาโน ซาลองเพลงมาโนให้ฟังอะไรก็ได้
บางทีเราเรียนไม่ถึงเนาะ
อย่าสับปะโนอย่าสับปะโนสั่น
จระเข้มันไม่จริงใจอยู่แล้ว
นะคะ
ครับผมครับ
ลุงเพราะมันจะ
ครับ
ตวัดหาง เอาเราลงไปในคลองกิน
ครับผม
พี่ขายของ
ค่ะ
โซ
รับ
การ
กันอยู่
โทรศัพท์ ป้าแตนยอมแพ้แล้ว
การ หมายถึงการเสแสร้งแกล้งทำ
สักครู่ครับ
ใช่แมน
อ่ะแอดมินเอาโทรศัพท์ค่ะ
ว่าแล้วคนก็เอามาอันนี้ไปกินก่อน
สั่งเสื้อ
ค่ะสำหรับคลิป
สั่งเสื้อสั่งเสื้อนะคะ
ตกลงยังไงยายมัน
มาค่ะมาค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้า
เข้ามาไม่ทันยายพูด
เลขเข้ามาค่ะ
ต่ายก็ขอลงไล
เรื่องอะไร
เราเสียงเราสู้ไม่ได้ตอนนี้
ลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เนาะ
นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะ
เมื่อคืนนี่บ่เจ้าเบิ่งคอยไลฟ์สดอยู่บ่
หลับผมไป
คะ
ป้าแตน
หาหมอมา
อันมันเป็นจังซั่น
คะ